มากราบก่อนมากราบก่อนเร็ว เร็วเอามาวางนี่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 หยิบมาใหม่เอามาวางนี่เร็วนั่งลงเร็ว เร็วนั่งลงเร็ว เอา กราบด้วยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เนี่ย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 หลวงปู่มีบุญให้แล้วเห็นไหมล่ะ เห็นบุญหรือเปล่า ฮะ ไปหยิบบุญไปเลย หยิบบุญไปเลย เก่งแล้วเนี่ยเห็นไหมได้บุญแล้วเนี่ย ว่าไงล่ะ โอ้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเลยเด้อตอนนี้ <laughs> ก็นั่นนี่ <laughs> โควิดก็เลย ห่างเหินกันทั้งนั้นเลยไม่ว่าที่ไหนที่ไหนเหมือนกันหมดเลย เฮ้ยกองของนี่ของใครเนี่ย เอามาแม่เว้ยเอามาแล้วจะให้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้ก็จะไล่กลับเด้อเนี่ย มีอะไรจะให้เอามา เอามามามา ทางบุกหนาวไหมวะฮะ ฮะ เย็นเหรอ
ไม่ทราบนะคะว่าหลวงพ่ออยู่วันนี้
แน่
ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วก็จะมาทำความสะอาดห้องน้ำวัดให้
ดีมากเลยเนี่ย ดีมากเลยจะได้เป็น ยายฟองคนที่สองเนี่ยนะ เอามา มายกไหวบ่ล่ะ เอามา เอาวางลง เลื่อนไปนู่นเลย อันนั้น ที่อะไร เอาวางลง เอาไหวบ่ เอ้ยนั่นไม่ต้องประเคนบ้างหรอกไปวางไว้ วางไว้ เอาของใช้มา ยกถุงมาเลย อะไรนักวะเนี่ยวะ ปาโถ โอ้ย มันจะเป็นยายฟองอีหลีเลยเว้ยคนนี้เว้ย เอาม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 า เอามามามา เอามา จะไหวบ่ล่ะ โอ้ยตั้งลง เอาเย็นได้มาเอาเข้ามา มา เอาวางลงนั่นเอา ได้แล้วอันนั้นไม่ต้องหรอก ใช่ เยอะโพด ใครยังไม่ได้ล้างห้องน้ำวัดเนี่ยไปหาล้างห้องน้ำวัดซะเด้อ รู้ไหมล่ะ ปะโถล้างห้องน้ำวัดเนี่ยไม่ธรรมดานี่ ฮะก็เคยได้ยินหรือเปล่าเรื่องยายฟองที่เล่าให้ฟังอ่ะ ฮะ ขนาดแต่เดินสวนยายฟองเนี่ยต้องหันเหลียวกลับไปมองข้างหลังเลยไป ผิวพรรณไม่ธรรมดาเลยผิวพรรณผ่องใสสว่างโล่เลยเหมือนกับติดหลอดนีออนไว้อะเนี่ยนะ นั่นแหละอานิสงส์ของการล้างห้องน้ำ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ล้างห้องน้ำไปล้างให้เด้อ ไอ้ ปีนู้นเนี่ยขนาดไอ้เจ้าของธนาคารก็ยังมาล้างห้องน้ำวัดเลยเห็นไหมล่ะ <laughs> นี่ตอนนั้นเป็นผู้จัดการอยู่เนี่ย ผู้จัดการแบงก์อยู่เนี่ยเดี๋ยวลูกพี่มาล้างห้องน้ำวัด <laughs> พรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้ว ชีวิตของพวกเราที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนเราได้ ชีวิตที่ผ่านมา มีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรไม่ถูกต้อง พอถึงวันสิ้นปีอย่างนี้เราก็น่าจะตรวจตาดู เป็นเวลาที่เราจะมาแก้ไข มาชำระ เพราะสิ่งใดผิดพลาดเราก็แก้ไขได้แก้ไขใหม่ว่าเราจะไม่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดอย่างนั้นต่อไป ส่วนสิ่งใดที่ถูกต้องเราก็จะทำมันพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง ให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะชีวิตของพวกเราจะประมาทนอนใจไม่ได้เลยเพราะชีวิตของพวกเรานั้น มันมีแต่เดินไปสู่ความเสื่อมโทรม เส้นทางที่เราเดินไปเนี่ยถ้าเราผิดพลาดถ้าเราเดินไม่ดี เรายังย้อนกลับมาเดินใหม่เริ่มต้นใหม่ได้ที่ต้นทางแต่ชีวิตร่างกายอันนี้ไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาได้เลยนะ เราตั้งแต่อุบัติเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็มีแต่เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเดินไปสู่ความแก่เฒ่าจนกระทั่งถึงความตาย เราไม่มีโอกาสที่กลับมาเป็นเด็กไม่มีโอกาสกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ไม่มีโอกาสกลับมาเป็นอยู่ในวัยชะกันได้เลยมันมีแต่ไปข้างหน้าไปสู่ความแก่ไปสู่ความเสื่อมโทรม เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราจึงไม่ควรที่จะประมาทนอนใจ เรียกว่า วันเวลาผมไม่ว่าจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็ตาม ถ้าหาก เราทำความถูกต้องได้นั่นแหละเป็นมงคลที่สุดในชีวิตของพวกเรา ถ้าเราประมาทจิตใจของเราด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสนั่นแหละ มันจะคอยดึงเราไปลงไปในทางต่ำ อยู่ตลอดนั่นแหละ ถ้าเราเปิดโอกาสให้มันจูงเราลงไปในทางต่ำได้ มันก็จะกดถ่วงชีวิตของเราให้จมลงให้จมลงเราไม่ปรารถนาชีวิตที่จมลงอย่างนั้น เราทุกท่านทุกคนล้วนแต่ปรารถนาความสุขความเจริญแม้ภพชาติเราก็ต้องการภพชาติที่ดีคติที่งามตลอดไป เพราะสิ่งที่จะมีความสุขความเจริญขึ้นมาได้ก็เพราะการกระทำที่ถูกต้องเป็นการกระทำที่เป็นคุณงามความดีความดีทั้งหลายก็คือการทำแล้วไม่มีพิษไม่มีโทษไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นแหละคือความดีที่แท้จริง แต่ถ้าทำอันใดก็ตามเนี่ยจะใครจะยกย่องเชิดชูอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากมันเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นได้ทั้งปัจจุบันและอนาคตได้นั่นนะอันนั้นไม่ใช่ความดีอันนั้นแหละจะกลายเป็นความชั่วแม้เขายกยอปอปั้นเชิดชูอยู่มันก็ชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเดี๋ยวไอ้การยกยอปอปั้นนั้นมันก็เสื่อมไปแล้วมันก็ไอ้ผลเป็นความทุกข์ขึ้นมาเป็นความโศกเป็นความเศร้าหมองขุ่นมัวขึ้นมาแล้ว เพราะนั้นชีวิตของพวกเราจึงไม่ควรจะประมาท ยืนอยู่ด้วยความถูกต้องยืนอยู่ด้วยความดีงาม โดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจ ถ้ามีการอบรมจิตอบรมใจแล้วจิตใจของเราจะมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเราจะไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราสิ่งใดจะมายุแย่ตะแคงรั่วสิ่งใดจะมาชักจูงเราลงไปในทางต่ำทางซามเนี่ยถ้าจิตใจได้รับการอบรมมีความตั้งมั่นแล้วมันไม่มีทางแหละที่จะไหลเอียงลงไปได้ เพราะมันมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงแล้วเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราก็คือการภาวนา อย่างน้อยๆวันหนึ่งคืนหนึ่งก่อนหลับก่อนนอนก็มีโอกาสมีเวลานั่งภาวนาสักครู่เดิม สัก10 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ขอให้ได้ทำเป็นประจำเด้อ เริ่มต้นก็ล้มลุกคลุกคลานด้วยกันทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าเองก็ยังล้มลุกคลุกคลานเลยได้บ้างเสียบ้าง เราจะให้มันได้อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะมันก็ได้บ้างเสียบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นแหละแต่ว่าเมื่อเราทำอยู่เป็นเนืองนิดมันก็ค่อยๆเพิ่มความดีมากขึ้นเพิ่มความดีมากขึ้น ไอ้ความล้มเหลวก็น้อยลงน้อยลงไอ้ความตั้งมั่นไอ้ความถูกต้องเลยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งต่อไปจิตมันมีหลักมีเกณฑ์จับเอาพุทโธหรือจับเอาลมหายใจเข้าออกมาเป็นหลักยึดของจิต เช่นว่านึกบริกรรมในใจพุทโธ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 เรื่อยไปมันก็จะอยู่กับพุทโธเนี่ย ได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนอีกเลยเมื่อจิตมันอยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้ว อารมณ์เรื่องราวที่มันครอบงำจิตใจเรามันก็จางออกไปจางออกไปจิตก็เริ่มสัมผัสกับความร่มเย็นถึงความเบิกบานถึงความสบายอกสบายใจขึ้นมาแล้ว นี่แหละเราจะสัมผัสความสุขได้อย่างแท้จริงว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุข้าวของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ภายนอกมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายปากท้องของเราแต่ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตจิตถ้ามีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมันมีความสุข อย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเนี่ยเห็นไหมถ้าจิตมีความสงบแล้วโอ้ยนั่นแหละวิเศษที่สุดเลยเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิต อย่างแท้จริงเลยเนี่ยความสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่จิตของเราเนี่ยนะ เหมือนกับบ้านของเราอ่ะ มันจะน่าอยู่น่าอาศัยก็เพราะบ้านของเรามันสะอาดมันสะอาดสะอ้านมันมีระเบียบเรียบร้อยมันไม่สกปรกโสโครกรกรุงรังไปด้วยสิ่งที่น่าเสียเอียนถ้าบ้านเรามีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยแล้วบ้านนั้นก็น่าอยู่มีคุณค่าอย่างแท้จริงชีวิตของพวกเราเหมือนกันถ้าจิตใจมันมีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสุขแล้วชีวิตเรามีคุณค่าอย่างแท้จริงแต่ถ้าจิตใจของเรารกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจชีวิตของเราจะมีคุณค่าอะไร ภายนอกจะมีมากมายไก่กองขนาดไหนอาหารการบริโภคจะมีปานีขนาดไหนก็กินไม่ลงแล้วกลืนไม่ลงละ ที่นอนอ่อนนุ่มขนาดไหนมันก็นอนไม่หลับเลยนะเพราะว่า ไฟทุกข์มันแผ่เผาอยู่ภายในจิตในใจของเราโลกลุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะมีคุณค่าก็เพราะจิตมีความเบิกบานจิตมีความสุขนั่นแหละมีคุณค่าอย่างแท้จริง จิตใจของเราจะมีความสุขได้ก็เพราะมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจะมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงก็เพราะพวกเราอบรมปฏิบัติเอามาปฏิบัตินั่นแหละตั้งแต่ภายนอกเรากับการให้ทานที่ว่าเรามาใส่บาตรใส่พกเราเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันไปสู่ วงศาคณาญาติ ของเราเองให้การอยู่ร่วมกันของพวกเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นจากนั้นเราก็พยายามควบคุมกิเลสของเราเองให้อยู่ในขอบในเขตไม่ปล่อยให้กิเลสมันล้นขอบล้นเขตเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันเท่านี้เราก็เป็นคนมีศีลแล้วนะ เมื่อเราเป็นคนมีทานมีศีลการอยู่ร่วมกันของพวกเราจะอยู่ร่วมกันมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามก็มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความร่มเย็นจากนั้นเราก็มาฝึกหัดภาวนาภาวนาก่อนหลับก่อนนอนนึกในใจหลับตาพุทโธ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 ไปเรื่อยแต่แหละมันจะค่อยๆมีหลักมีเกณฑ์ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเรานี้ถ้าเราเริ่มถ้าเราเอายกเอายึดเอาแนวทางนี้คือทานศีลภาวนามาประพฤติปฏิบัติแล้ว เชื่อเถอะว่าปีใหม่นี้จะเป็นปีแห่งมงคลจะเป็นปีแห่งความสุขความเจริญในชีวิตของเราอย่างแท้จริงก็ขอให้ชีวิตของเราประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ที่เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรเด้อจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาง จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โค วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโกภวะอภิวาทนาเส เรสานิจังบุต ปัจจายโนจ ตารโอธรรม วัฏันติ โยวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจาอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต อ้าวไปจัดอาหารทานกันเด้อไปทานอาหารซะก่อน ไปทานอาหารก่อน เอาลูกหลานหลวงปู่ใครจะเอาบุญหลวงปู่เร็วมาเร็วช้อนเร็ว ช้อนคำเฮียคำเฮียเร็ว ช้อนคำเฮียเร็ว ใครจะมาเอาบุญเร็วเร็วลูกหลานหลวงปู่เร็ว ช้อนคำเฮียเร็ว คำเฮียคำเฮีย พุทโธ พุทโธ ตามพุทโธ ธัมโม สังโฆ What ไปเลยเอาบักคำนั่งกราบเร็ว นั่งลงไปกราบพุทโธ เอาธัมโม เอาสังโฆ เนี่ยเอาเก่งแล้วเว้ยนี่จะมีใครอีก เร็วเร็วใครยังไม่มากราบเว้ย ไปหากินข้าวไป ลงไปหาทานข้าวไป